สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจสุพลวัฒน์เตชะวงศ์วรธารา สังกัดหมู่สี่หมวดสี่กองร้อยที่สามฝ่ายปกครองและการฝึก ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสอง ห้องเรียนที่หก เลขที่ สามสองหนึ่งสอง วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการเสียดินแดนของสยามทั้ง สิบสี่ ครั้งครับ บทสรุปการเสียดินแดน สิบสี่ ครั้งของสยาม ที่คนไทยส่วนใหญ่นั้นยังไม่เคยรู้มาก่อน นับตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จวบจนปัจจุบันประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้น ต้องเสียดินแดนให้ต่างชาติถึง สิบสี่ ครั้ง มีดินแดนส่วนใดบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ การเสียดินแดนครั้งที่หนึ่ง เสียเกาะหมากหรือเกาะปีนัง ให้กับประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พื้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เกิดจากพระยาไซบุรีให้อังกฤษเช่าเกาะหมาก เพื่อหวังจะขอให้อังกฤษคุ้มครองเกาะหมากจากกองทัพของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งยกทัพมาจัดระเบียบหัวเมืองปากใต้ ในที่สุดอังกฤษก็ยึดออกไป การเสียดินแดนครั้งที่สอง เสียทวายตนาวสีให้กับพม่าเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบหก พื้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แต่เดิมเป็นของไทยครั้งสมัยสุโขทัย มังสัจจา เจ้าเมืองทวายเป็นไส้ศึกให้กับพม่า รัชกาลที่หนึ่งไม่สามารถตีคืนจากพม่าได้ ประกอบกับชาวเมืองทวายไม่พอใจกองทัพไทยที่เข้าไปยึดครอง จึงตกเป็นของพม่าไป การเสียดินแดนครั้งที่สาม เสียบันทายมาศหรือฮาเตียนให้กับฝรั่งเศส เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ในสมัยรัชกาลที่สอง การเสียดินแดนครั้งที่สี่ เสียแสนหวีเมืองพง เชียงตุง ให้กับพม่าเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด พื้นที่ หกหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สาม แต่เดิมเราได้ดินแดนนี้มาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดยพระเจ้ากาวิละ ยกทัพไปตีมาขึ้นอยู่กับไทยได้ ยี่สิบ ปี เนื่องจากเป็นดินแดนที่อยู่ไกล ประกอบกับเกิดกบฏเจ้าอนุเวียงจันทร์ และกบฏทางหัวเมืองปักใต้ หรือกลันตันไซบุรี ไทยจึงห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่มีกำลังใจจะยึดครอง หลังจากนั้นพม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เชียงตุงก็เป็นของอังกฤษโดยสิ้นเชิง การเสียดินแดนครั้งที่ห้า เสียรัฐเปรัก ให้กับอังกฤษเมื่อพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยหกสิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นการสูญเสียที่ทำร้ายจิตใจคนไทยทั้งชาติเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการสูญเสียที่ห่างจากครั้งก่อนไม่ถึงหนึ่งปี การเสียดินแดนครั้งที่หก เสียสิบสองปันนาให้กับจีน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม พื้นที่ เก้าหมื่น ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สี่ เป็นดินแดนไทยในยูนานตอนใต้ของประเทศจีน เมืองเชียงรุ้ง เป็นเมืองหลวงของไทยในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเอง แสนหวีฟ้ามหาอุปราชหนีลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยรัชกาลที่สาม ได้เกณฑ์ทัพเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ไปตีเมืองเชียงตุง ในครั้งนี้ต้องตีเมืองเชียงตุงให้ได้ก่อน จึงจะได้เชียงรุ้ง แต่ไม่สำเร็จ เพราะไม่พร้อมเพรียงกัน มาในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้ให้กรมหลวงลวสาธิราช สนิท ต้นตระกูลสนิทวงศ์ ยกทัพไปตีเมืองเชียงตุงเป็นครั้งที่สอง แต่ไม่สำเร็จ ครั้งนี้จึงต้องเสียให้กับประเทศจีนไป การเสียดินแดนครั้งที่เจ็ด เสียเขมรและเกาะหกเกาะให้กับประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ พื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สี่ ฝรั่งเศสบังคับให้เขมรทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศส หลังจากนั้นได้ดำเนินการทางการทูตไทยให้มีการปักปันดินแดน เขมรกับยวน แต่กลับตกลงกันไม่ได้ จึงเสียดินแดนครั้งนี้ไป การเสียดินแดนครั้งที่แปด เสีย สิบสอง จุไทย หรือเมืองไล เมืองเชียงค้อ ให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด พื้นที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า พวกฮ่อก่อกบฏขึ้น ทางฝ่ายไทยจึงจัดกำลังไปปราบสองกองทัพ แต่ปฏิบัติเป็นอิสระแก่กัน อีกทั้งแม่ทัพทั้งสองไม่ถูกกัน จึงเป็นโอกาสให้ฝรั่งเศสส่งทหารเข้าเมืองไล โดยอ้างว่ามาช่วยไทยปราบฮ่อ แต่หลังจากปราบได้แล้วก็ไม่ยอมยกทัพกลับ อีกทั้งไทยก็ไม่ได้จัดกำลังไว้ยึดครองอีกด้วย จนในที่สุดไทยกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันที่เมืองแถง หรือเมืองเบียนฟู ยอมให้ฝรั่งเศสรักษาเมืองไลและเมืองเชียงค้อ การเสียดินแดนครั้งที่เก้า เสียดินแดนฝั่งซ้าย แม่น้ำสาละวิน ห้าเมืองเงี้ยว และสิบสามเมืองกะเหรี่ยง ให้กับประเทศอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสามสิบห้า เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ทางด้านรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจและทรัพยากร อีกทั้งเสียดินแดนผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ยิ่ง การเสียดินแดนครั้งที่สิบ เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง อาณาจักรล้านช้าง หรือประเทศลาว ให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พื้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า พื้นที่นี้เป็นของไทยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญาไทยกับฝรั่งเศส เท่านั้นยังไม่พอ ฝรั่งเศสเรียกเงินจากไทยหนึ่งล้านบาทเป็นค่าเสียหายที่ต้องรบกับไทย เสียค่าประกันว่าไทยต้องปฏิบัติตามสัญญาอีกสามล้านบาท และยังไม่พอเพียงเท่านั้น ฝรั่งเศสได้ส่งทหารมายึดเมืองจันทบุรีและตราดไว้ถึงสิบห้าปี นับว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดของไทยถึงขนาดที่เจ้านายฝ่ายในต้องขายเครื่องแต่งกาย เพื่อนำเงินมาถวายรัชกาลที่ห้า เป็นค่าปรับรัชกาลที่ห้าที่ต้องนำถุงแดงหรือเงินพระคลังออกมาใช้นั่นเอง การเสียดินแดนครั้งที่สิบเอ็ด เสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง ตรงข้ามเมืองหลวงพระบาง ดินแดนในทิศตะวันออกของน่าน คือจำปาสัก และไซยบุรี ให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พื้นที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยทำสัญญากับฝรั่งเศสเพื่อขอให้ฝรั่งเศสคืนจันทบุรีให้ไทย แต่ฝรั่งเศสถอนไปแต่จันทบุรีแล้วไปยึดเมืองตราดแทนอีกห้าปี แล้วเมื่อฝรั่งเศสได้เมืองหลวงพระบางแล้ว ยังลุกล้ำย่านนาดีด้านซ้ายจังหวัดเลย และยังได้เอาศิลาจารึกที่พระเจดีย์สีสองรักไปอีกด้วย การเสียดินแดนครั้งที่สิบสอง เสียมณฑลบูรพา พระตะบอง เสียมราช และศรีโสพล ให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พื้นที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยได้ทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อแลกกับตราด เกาะกง ทางด้านซ้าย ตลอดจนอำนาจศาลไทย ซึ่งที่จะบังคับต่อคนไทยในบังคับ ของฝรั่งเศสในประเทศไทย เพราะขณะนั้นมีคนจีนยวนไปพึ่งธงฝรั่งเศสกันมาก เพื่อสิทธิการค้าขาย ฝรั่งเศสก็เพียงแต่ถอนทหารออกจากตราดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กับด่านซ้าย คงเหลือแต่เกาะกงไม่คืนให้ไทย การเสียดินแดนครั้งที่ สิบสาม เสียรัฐกลันตัน ตรังกานู ไซบุรี และปริด ให้กับอังกฤษเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พื้นที่ แปดหมื่น ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ไทยได้ทำสัญญากับอังกฤษ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจศาลไทยที่จะบังคับคดีความผิดของคนอังกฤษในไทย และการเสียดินแดนครั้งที่ สิบสี่ เป็นการเสียดินแดนเมื่อไม่นานมานี้ เสียเขาพระวิหารให้กับเขมร หรือประเทศกัมพูชา เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า พื้นที่ สอง ตารางกิโลเมตร ในรัชกาลที่ เก้า ตามคำพิพากษาของศาลโลก ให้เขาพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา เนื่องมาจากหลักฐานสำคัญของเขมร ในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศส เมื่อรู้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพ จะเสด็จเขาพระวิหาร จึงขึ้นไปก่อนแล้วชักธงชาติกับฝรั่งเศส รับเสด็จแล้วถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน และนำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญแสดงต่อศาลโลก ทำให้เขมรชนะด้วยเสียง เก้าต่อสาม สรุปการเสียดินแดนทั้ง สิบสี่ ครั้งนะครับ เราได้เสียดินแดนให้กับพม่า สอง ครั้ง ยวน หนึ่ง ครั้ง กัมพูชา หนึ่ง ครั้ง อังกฤษ สี่ ครั้ง และฝรั่งเศส หก ครั้ง รวมเป็น สิบสี่ ครั้งพอดีครับ เราได้เสียดินแดนทั้งสิ้น เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร จากพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร จากอดีต ปัจจุบันเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตรเพียงเท่านั้น ซึ่งรวมพื้นที่ที่เสียไปทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร จากพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร จากอดีต ปัจจุบันนะครับ เหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร เพียงเท่านั้นครับ สรุปแล้วนะครับ การเสียดินแดนทั้ง สิบสี่ ครั้งของไทยนั้น มีหลายเหตุหลายปัจจัยนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็เพื่อไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษและฝรั่งเศส ทั้งนี้ทั้งนั้นในบางพื้นที่ที่เสียไปนะครับ อาจจะด้วยเพราะว่าพื้นที่นั้นอยู่ไกลจากการดูแลเกินไป ซึ่งไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง กับผม นักเรียนนายสิบตำรวจสุพลวัฒน์ เตชะวงศ์วรธารา สังกัดหมู่สี่ หมวดสี่ กองร้อยที่สาม ฝ่ายปกครองและการฝึก ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสอง ห้องเรียนที่หก เลขที่ สามสองหนึ่งสอง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ